ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ในเกม Obby อีกแล้วค่ะ เกมนี้นะคะก็จะมีโหมดวาเลนไทน์หรือวันวาเลนไทน์นะคะ ประมาณนั้นค่ะทุกคนนี่อยากจะรู้กันว่าอัปเดตวาเลนไทน์แล้วจะเป็นเช่นไรนะคะ เอ๊ะอันนี้ก็คือผู้จัดการร้านนะคะ คนที่จะขังเราไว้ในห้างแห่งนี้นั่นเอง โอ้ไม่นะ เราต้องทำการออกไปจากที่นี่ให้ได้นะคะทุกคน แล้วดูสิวาเลนไทน์โอ้ยตกแต่งสวยงามมากเลยทุกคน ดอกไม้นี้ลึกเกลื่อนทางนะคะ แล้วก็มีอะไรอะลูกโป่งเป็นหัวใจด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่จะมาเก็บหัวใจนี่ค่ะ เก็บไปเลย เก็บไปให้ครบ ยี่สิบห้า ดวงนะคะ พี่อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเก็บครบ ยี่สิบห้า ดวงแล้วจะเป็นเช่นไรนะคะ ดวงที่สองไปกันเลย เย้ ตอนนี้พี่ก็ได้ดวงที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุบ อ้าว นึกว่าใช่อ่ะ มันคือลูกโป่ง อาจจะสับสนนิดหน่อยนะทุกคน ไม่นิดนะ น่าจะสับสนเยอะ เฮ้ยทุกคนดูสิ มีคิวปิกน้อยด้วย อ้ายน่ารักมากเลย แล้วก็มีเจ้านกคู่กันนะคะ อื้อหือ หวานแหววซะเหลือเกิน เหม็นความรักเจ้านกมากเลยทุกคน เราไปกันดีกว่าเพื่อน เทนเทนเทน โอ้โห ดูสิทุกคน มีใครมาทิ้งดอกไม้ไว้เต็มเลยอ่ะ เราต้องมุ่งหน้าไปเก็บหัวใจดวงที่สามนะคะ อ้าย เราได้มาแล้ว เอ๊ะ นั่นผู้จัดการร้านนี่ เฮ้ย ทุกคน เอาแล้วไง เราต้องทำการหนีนะคะ เฮ้ย หนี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  เมื่อนั้นเราจะไม่รอดนะคะทุกคน ไปเลย ชุบ เอ้ย ทุกคน พี่เห็นมีหัวใจอยู่ตรงนั้นนะคะ เราต้องทำการไปเก็บหัวใจนะคะ เพื่อจะได้ให้ครบ ยี่สิบห้า ดวงนั่นเอง เก็บไปเลย ดวงที่สี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้คุณผู้จัดการร้านก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดูสิ <laughs> ดูดิใส่แว่นแบบเป็นหัวใจด้วยอ่ะ ไปกันดีกว่า เอ๊ะ เริ่มสับสนนะชีวิตเนี่ย ตรงนี้นะคะ มีลูกศรทางนะคะ เราก็ไปตามลูกศรที่บอกเลยค่ะ ชึมชึมชึม นี่มีเจ้านกอยู่ตรงท่อนะคะ เฮ้ย เจ้านกคู่อีกแล้วอ่ะ ไม่ชอบเลย เหม็นกลิ่นความรักมากเลย ชึมชึมชึม เอ๊ะ ตรงนี้มีหัวใจค่ะทุกคน เก็บไปเลย ชุบ เอ๊ะ กำลังสำรวจดูนะคะ ว่ามีอีกเปล่า น่าจะไม่มีแล้วนะคะ เอ๊ะ ข้างหน้านี่ไง เก็บเลยค่ะทุกคน ชุบ เย้ แล้วตอนนี้พี่ก็ได้มาเป็นดวงที่หกแล้วนะคะ ข้างหน้าเราอีกหนึ่งดวงนะคะ เราต้องเก็บให้ได้นะคะ อย่าตายก่อนนะคะ ทุกคนไปเลย เก็บ ชึบ เย้ ในที่สุดเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่อีกดวงหนึ่ง เฮ้ยหน้าจอหน้าจอ หน้าจอเหมือนมีปัญหานะคะ อีกดวงหนึ่งไปกันดีกว่า อ้ายไปกันเลย มีลูกศรตรงนี้นะคะ เราก็เลาะไปเลยค่ะ แล้วก็กระโดดข้าม ชุบ โห เกือบไม่รอดนะทุกคน แต่รอดมาได้ นี่ดูสิทุกคน พนักงานก็แบบว่านั่นแหละ ก็คือตามเดิมนะคะ ก็คือโดนกักขังไว้นะคะ แต่เราก็ไม่ได้สนใจค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บหัวใจนั่นเอง นี่หัวใจดวงต่อไป ฟึบ อ้าย เก็บเก็บ อะ เอ๊ะ ตาย ทุกคน ตายเฉยอ่ะ โอ้ย แต่เราเก็บได้แล้วเราก็ตายเกิดตรงนี้ เฮ้ย อ้าว เอาแล้วไงทุกคน <laughs> ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านของเล่นนะคะ เราต้องขึ้นไปค่ะ เมื่อนั้นเราจะผ่านด่านตรงนี้ไม่ได้นะคะ หลบซ้ายหลบขวานะคะ ก็คือทุกอย่างในนี้โดนได้หมดเลยนะคะ ทุกคน <laughs> แต่พี่ก็สับสนทิศทางนิดหน่อยนะ ไปกันเลยดีกว่าอ้ายเจอหัวใจอีกหนึ่งดวงเก็บมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สิบเอ็ดดวงแล้วนะคะ ชุบ โอ้ยทุกคน <laughs> ไปกันต่อเลยดีกว่า เอ๊ะ ทุกคน พี่ลืมเก็บหัวใจอะหัวใจไปอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย เอาแล้วไง เราต้องกลับไปนะคะ ตอนนี้พี่ก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องกระโดดขึ้น โอ้โห ให้ตายสิ นี่เราหล่นมาล่างสุดเลยอะ เอาใหม่ดีกว่า งวดนี้เราต้องมีสตินะคะ กระโดดขึ้นไป เอ๊ะ อย่าบอกเราต้องไปไอ้ตรงสีเขียวนะนะ มันจะไปได้หรอ เฮ้ยเพื่อนไปกัน กระโดด เอ้ย เอ้ย เราผ่านมาแล้วเพื่อน ตามมาเร็ว โห เพื่อนก็เก่งไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ ทุกคน สไลเดอร์กันดีกว่า ไปกันเลย ฟรีโอ้โห เราเจอหัวใจนะคะ เราต้องรีบเก็บเลยนะคะ ทุกคน <laughs> เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ย เจอบอลยักษ์นะคะ เราจะข้ามไปทางนู้นนะคะ แต่เราต้องผ่านไอ้ไม่ใช่สิ เราต้องผ่านเจ้าน้ำนี้ไปให้ได้นะคะ โดยกระโดดขึ้นบนบอลค่ะ ชึบ ชึบ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เย้ ทุกคน ตรงพื้นมีผักหล่นเกลือนเลยนะคะ เราพยายามอย่าโดนนะ ถ้าโดนเราตายนะคะ เราต้องหลบซิกแซกซิกแซกไปนะคะ แล้วดูข้างหน้าเราสิ เป็นโซนผลไม้นะคะ มีผลไม้ลอยได้ เฮ้ย เราต้องดูลาดราวแล้วก็วิ่งไปเลยนะ แล้วเจอ อีกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สิบห้าดวงแล้วนะคะ ไปกันต่อดีกว่า ในนี้เป็นห้องสมุดนั่นเอง เราต้องซูมออกไกลๆนะคะ เพื่อจะสะดวกในการมองนะคะ และพี่ก็จะทำการ หา หัวใจด้วยค่ะ เพราะแต่ละด่านนะคะ พี่สังเกตว่าจะมีหัวใจทุกด่านเลยนะ ชึบชึบชึบ ตอนนี้พี่ก็ได้มาหนึ่งดวงแล้วนะคะ พี่ก็จะเช็คนะคะว่ามีอีกหรือเปล่า โอเคค่ะ เหมือนจะไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าว่ามีหัวใจหลงเหลือหรือเปล่า นั่นไงไม่มี โอเคค่ะ เราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ชึบชึบชึบ ชึบโอ้ยเราเจอหัวใจแล้วนั่นไง กระโดดหยิบ จะไปชน กระโดดหยิบจับชน อะไรเนี่ย ตรงนี้นะคะ เป็นทางเดินนะคะ เราต้องค่อยๆเดินนะคะ ถ้าเราเดินไม่ดีเราได้ตายแล้วเกิดใหม่แน่เลยค่ะทุกคน เอ๊ะไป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  ชุบ กระโดดลงไปเลย โอ้ยข้างหน้าเราเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ เราต้องกระโดดข้ามเฟรนช์ฟรายไปให้ได้นะคะ พอถ้าเราถูกเฟรนช์ฟรายเราก็จะตายนั่นเอง เอ๊ะ ชุบ ไปกันต่อดีกว่า ชุบ อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะทุกคน เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ คิวปิกขายแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เฮ้ย มันได้ด้วยเหรอเนี่ย ชุบ แย่ไปกันต่อเลยดีกว่า ตรงนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ โอ้ยมีเจ้านกคู่กันอีกแล้ว ฉันละอิจฉาเธอเสเหลือเกิน <laughs> ทำไมเขาต้อง อะไรอ่ะ เหมือนจับนกมาคู่กันอ่ะ พี่ไม่เข้าใจอ่ะ วาเลนไทน์นี่ต้องเป็นคู่หรอ ประมาณนั้นหรอ กระโดดข้ามเสื้อไปเลยค่ะทุกคน ชุบ อ๋อ เราจะได้หัวใจอีกดวงแล้ว ตรงนี้ล็อกนะคะ เราต้องไปอีกประตูค่ะทุกคน เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไร โอ้โห สูงมากเลยอะทุกคน เฮ้ย นี่เขาสร้างไม่ใครเล่นเนี่ย มันสูงจริงๆนะ โอ๊ย อย่ากระโดดลงสิ ต้องกระโดดให้ได้ กระโดดไป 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 อุ้ย หัวใจเราต้องรีบเก็บนะคะ ว้าว ตอนนี้เราก็ได้สิบเก้าดวงแล้วนะคะ ไปกันต่อดีกว่า ฮ่า ตอนนี้เราก็ออกมาจากท่อระบายอากาศแล้วค่ะ เฮ้ย ทำไมมันหมุนช้าอย่างนี้ <laughs> เฮ้ย มันหมุนช้านะ แล้วเราเดินชนตายได้ไงล่ะทุกคน อุ้ย ถ้าเราไม่ตายเราไม่เห็นหัวใจอยู่ตรงนี้นะทุกคน อือหือ เกือบแล้วไง เกือบไม่ครบ ยี่สิบห้า ดวงแล้วไง ตอนนี้เราต้องตั้งสติ <laughs> เราต้องตั้งสตินะคะทุกคน <laughs> แล้วเราก็โดนต่อ เฮ้ย อะไรเนี่ย เราต้องเดินช้าๆนะคะ ตั้งสตินะ อย่าตายนะ อย่าตายนะ <laughs> เราเป็นอะไรของเราอ่ะ มันง่ายมากเลยนะทุกคน แต่ทำไมพี่ทำให้มันยากอ่ะ พี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ท้อแท้มาก โอ้ย ข้างหน้าเหมือนจะเป็นเขาวงกตนะคะ มีลูกศรให้เราด้วยค่ะ โอ้ย แบบนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะ เราก็ตามลูกศรไปนั่นเอง ชึบชึบชึบ เอ้ย ตรงนั้นมีลูกศร ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ชึบชึบชึบ ว้าว อุ๊ย เจอเจ้านกตัวเดียว <laughs> ด่านต่อไปจะเป็นอะไรนะชึบตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว เอ๊ะ เหมือนเราต้องเข้า ห้องเนื้อ ห้องเนื้อนะคะ ระวังนะคะทุกคน ถ้าเราโดนเจ้าเนื้อนี้เราได้ตายแน่เลย เออเออ เออ ก็พูดอยู่แมปแมปว่าถ้าโดนเจ้าเนื้อก็จะตายนะคะ แล้วพี่ก็ตายเรียบร้อยค่ะทุกคน เริ่มสับสนทางอะ่ะ เฮ้ย เราต้องเดินอย่างมีสตินะคะ อย่าไปโดนเจ้าเนื้อนะคะ ชึบชึบหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา ฮึบ เอ๊ะ โอ้ยนั่นไงทุกคนเป็นกล่องนะคะ เราต้องกระโดดขึ้นไปบนกล่องนะคะ ชึบ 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 อีกนิดเดียว เย้ ตรงนี้มีหัวใจนะคะ เราก็เก็บไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ยี่สิบเอ็ดดวงแล้วนะคะ ขาดอีกแค่สี่ดวงเองทุกคน นั่นไง เราต้องเก็บให้ได้นะคะทุกคน เอ๊ยี่สิบสองดวงแล้วขึ้นลิฟต์ไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรง เหมือนห้องเก็บของห้องสต็อกพัสดุอะไรประมาณนี้ค่ะ สต็อกสินค้าเอ้ยมีลาวานะคะเราต้องอย่าให้ตายนะคะทุกคนเราต้องค่อยๆเดินเลาะไปนะคะชึบชึบชึบเอ๊ะตอนนี้เราก็มาถึงเอ้ยทุกคนตรงนั้นมีหัวใจอย่าบอกนะว่าพี่ต้องเดินกลับไปเอาหัวใจโอ้ยให้ตายเหอะดวงที่ยี่สิบสามค่ะกลับไปทางเดิมกันเลยดีกว่าทุกคน ชึบชึบชึบโอ้ยอีกนิดเดียวนะเราใกล้จะชนะแล้วเราใกล้ออกจากห้างนี้ได้แล้วนะคะทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นั่นไงเราไปออกทางนี้กันเลยดีกว่า สคิปไปเลยชุบ นี่ตอนนี้เราออกมานอกละนอกห้างแล้วนะคะทุกคน โอ้ยเราเจอหัวใจอีกหนึ่งดวงตอนนี้เราก็ได้ ยี่สิบสามแล้วนะคะเอ๊ะอีกดวงก็ยี่สิบสี่แปลว่าเราขาดอีกแค่ดวงเดียวนะคะ โอ้ยตรงนี้เป็นวิ่งเร็วนะคะอย่างนี้เราต้องกินน้ำเพิ่มพลังในการวิ่งเร็วๆกินไปเลย โอ้ยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปข้างหน้าโอ้ยคุณคนหัวใจหัวใจหัวใจอยู่ฝั่งนู้น <laughs> โอ้ยให้ตายเหอะดูสิดูสิเราต้องค่อยๆหยิบนะ ชึบเย้ ในที่สุดเราก็ครบยี่สิบห้าดวงแล้วทุกคน โอ้ย <laughs> ท้อแท้กับตัวเองมากเลยอ่ะ เอ๊ะแต่เราตายเราก็เกิดตรงนี้เลยอ้าเย่เย่เย่ในที่สุดเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อุ้ยดูสิทุกคนมีคิวปิดกำลังนั่งยิงนกเลยนะ เอ๊ะเห็นไหมส่วนตรงนี้ก็คือเจ้าของร้านนะคะ ไม่ใช่เจ้าของร้านที่ผู้จัดการก็โดนตำรวจจับเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือหัวใจที่เราสะสมครบ โอ้โห เข้ามาทุกคน นึกว่าจะแบบว่าอะไรอลังการงานสร้าง เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยนะ เหมือนเราแค่มาเช็คอิน เช็ค ว่าเราชนะแล้วอะไรประมาณนั้นนะทุกคน เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยอะมีแค่โซฟานั่ง <laughs> ไอ้แค่นี้จริงๆ โอ้โห อันนี้ก็เหมือนเป็นเตานะคะ เตาผิง โอ้ย ให้ตายเหอะอุตส่าห์เก็บหัวใจมาครบนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ คลิกใต้คลิปพี่เลยค่ะ มีคำว่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดไปที่ลิงก์เลยค่ะ เราก็จะเด้งไปเกมนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย